สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เคยทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะ
Okay.
วันนี้วันเสาร์นะ ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ยังคงลงเล่นให้ได้ลุ้นได้เชียร์กันเหมือนเดิมวันนี้เลือกมาหนึ่งคู่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำด้วยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้ง See First แล้วก็ YouTube วิเคราะห์บอลล้วนๆ channel นี้โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ OKJdum สนับสนุนโดย ไลน์ แอด แอดบอลรอง สนใจร่วมสนุก แอดไลน์ไปได้เลยที่แอดบอลรอง เอาล่ะวันนี้คู่เวลา ห้าทุ่มตรงนะ เป็นยูโร สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F เตะกันที่อาริอันอารีนาในเยอรมันนั่นเองนะ เจ้าถิ่นเยอรมันจะพบกับฝอยทองโปรตุเกสนั่นเอง เยอรมันเกมแรกแพ้ฝรั่งเศสมา ศูนย์ต่อหนึ่ง แบบที่ซวยเหมือนกันนะ มัตซูเมลยิงประตูตัวเองนะ ส่วนโปรตุเกสของเฟร์นันโดซานโตสถล่มฮังการีมา สามต่อศูนย์ คู่นี้ห้าเกมล่าสุดที่เจอกันแปลกเหมือนกันนะ โปรตุเกสชนะเยอรมันได้แค่นัดเดียวและแพ้ไปถึง สี่ เกมไม่เคยเสมอกันนะ เออ น่าสนใจนะสถิตินี้นะ ดูตัวผู้เล่นกันหน่อยก็แล้วกันวันนี้โยกี้เลิฟจะจัดทัพอินซีเล็กเนี่ยประตูยังคงเป็นมานูเอลนอยเออร์กัปตันทีมนะ แนวรับมีมาเตียสกินเตอร์ มาซูเมล อันโตโนรูดิเกอร์เหมือนเดิม วิงแบ็กขวาเป็นโยโชคิมิชทางซ้ายอาจจะมีเปลี่ยนเป็นมาเซลฮาสเทนแบกนะคู่มิดฟิลด์ใช้เอลคายกุนกันกับโทนี่โครสนะ แล้วก็ตัวรุกสามคนเนี่ยโทมัสมูลเลอร์คายฮาแวร์ตซ์และติโมแวร์เนอร์นั่นเองนะที่น่าจะเป็นตัวจริงในเกมนี้นะ ส่วนโปรตุเกสของเฟร์นันโดซานโตสประตูใช้ลุยปาติซิโอแนวรับมีเนลสันเซเมโดราฟาเอลเกโรเล่นทางกว้างเนาะแล้วก็คู่เซนเตอร์แบ็กเป็นรูเบนเดียสกับเปเป้ มิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ดานิโลเปเรล่านี่จองหนึ่งตำแหน่งแล้วอีกหนึ่งคนจะได้มองว่าเป็นโอกาสของรูเบนเนเวสมีโอกาสได้ลงหรือไม่ก็เจามูติโญ่นะสองคนนี้คนใดคนหนึ่งนะสามตัวรุกบาร์นาโดซิลวาบรูโน่แฟร์นันส์และดิโอโกโชตาน่าจะยังได้ลงเล่นอยู่ด้านหลังของคริสเตียโนโรนัลโดเช่นเคยนะจ๊ะคู่นี้เยอรมันบังคับชนะโปรตุเกสสกอร์อะไรก็ได้แฟนๆโอเคทันทีแต่ถ้าเสมอ ตัวชาครึ่งซีกเหมือนคนเป็นอัมพฤกษ์อะไรแบบนี้ซึ่งนำดูแล้ว ดูไปดูมาสถิติโปรตุเกสเป็นรองแต่ฟอร์มเนี่ยจะได้มองว่าความสามารถเฉพาะตัวรวมไปถึงทีเด็ดเนี่ยโปรตุเกสดูดีกว่าเยอรมันชุดนี้เยอรมันดีแต่ระบบแต่ข้างบนเนี่ยเล่นกันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่แล้วก็โอกาสทำประตูก็น้อยมากเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้โอกาสเสมอสูงมากนะโปรตุเกส
Okay.
โอเค ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แฟนเพจเจ๊ดำ YouTube โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะอีกรอยทั้งหลายนะเอาล่ะวันนี้ขอพวกแกมีความสุขสนุกกับทีมที่รักทีมที่เชียร์กันแล้วกันเนาะเจอกับโอเคเจ๊ดำได้ใหม่ทุกวันเลยนะทางแฟนเพจแห่งนี้นี่แหละพรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
Okay.